ก็สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแพ็คพัสดุลูกค้ากันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเห็น โอ้ย ก็ถ้าเกิดว่าเห็นที่ตั้งกล้องนะคะ ก็ต้องขอโทษนะ เพราะว่ามันตั้งได้แบบนี้นะ วันนี้ก็จะมาแพ็คพัสดุลูกค้านะคะ แล้วก็มารีวิวของที่หลุดจองนะ ก็คือมีคนเขายกเลิกนะ แต่เราไม่ว่านะคะ เพราะเราไม่ประจานนะ เราขี้เกียจประจานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพัสดุกันเลย ว้าว ขออภัยนะ ก็คือเราต้องเทของออกก่อนนะคะ ลืมเทของออกนะ พัสดุนี้น้องเขายังไม่ให้ชื่อที่อยู่เลยงา ก็ให้น้องเขาไปแจ้งได้ในไลน์นะคะ ที่โอนมานะ 250 นะ ก็ของที่สั่งจะเป็นสกุชี่มินิจำนวน 10 ชิ้นนะ อย่างแรกจะเป็นซาลาเปากูเดทามะ แพนเค้กแบบนี้นะคะ แพนเค้กอีกนะคะ 2 ชิ้น คะให้นะ แล้วก็เป็นเมลอนค่ะ บันแก้มแดง เป็นบันไมเมโลดี้ ยำโรล่าซอส วาฟเฟิล ปังแผ่นนะคะ เดี๋ยวของแถมจะไปใส่ให้หลังคลิปนะ โอเค เข้าสู่การรีวิวของที่เหลือนะคะ เหลือแค่นี้เอง ก็คือมันหลุดจองวันนี้นะ ก็เลยไม่มีเวลา มันหลุดจองตอนช่วงเช้านะคะ ก็เลยไม่มีเวลารีวิวนะ ก็เลยมารีวิวตอนนี้นะคะ ก็คือหลุดจองนะ ก็เลยมารีวิวให้ดูนะคะ ก็คือมันหลุดจอง เราก็ไม่ประจานหรอก ขี้เกียจ อย่างแรกจะเป็นราคา 20 บาทนะคะ เหลือ 4 ชิ้นนะ ก็จะเป็น บันไมเมโลดี้นะคะ นิ่ม slow มาก หรืออาจติดถุงก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็เป็นปังแผ่นออนเซนค่ะ อันนี้ก็นิ่ม slow นะ นิ่มมากมาก ก็ถ้าออกเหนื่อยๆหน่อยก็ขอโทษนะ มันหน้าปากกัวนะคะ ตัวนี้นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ เราจะให้ดูความ slow นะ slow แบบมาก แล้วก็เป็นช็อกโกเอแคร์ค่ะ คลิปนี้อาจจะพูดแบบว่าพูดมากไปนะคะ เพราะว่ามันคลิป แบบจะสั้นเกินไปนะ นิ่ม slow นะ เป็นสี มินิเหลือตามนี้เลยนะคะ นอกนั้นติดจองนะ แล้วก็เป็นบันไดโซะค่ะ ต่อมาจะเป็นราคา 40 แล้วนะ นิ่ม slow นิดหน่อยนะคะ อันนี้เหลือจากล็อตก่อนนะคะ หลุดจองนะ แล้วก็เป็นปังเนยสดนะคะ เหลือ 2 ชิ้นนะ ชิ้นละ 40 บาทค่ะ ตำหนิก็จะมีด้วยนะ ก็คือมันจะเป็นรอยบุบตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรอยดำๆตรงนี้นะ ชิ้นละ 40 บาทค่ะ นิ่ม slow เนาะ รู้กันอยู่แล้วว่าปังเนยสดเป็นยังไงนะคะ นี่นะ ขออนุญาตหน่อยนะคะ ก็คือมันนิ่ม slow มากๆ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ก็เหลือตามนี้เลยนะคะ ก็สกุชี่ล็อตใหม่กำลังเข้ามานะ เราก็รับทั้งของแท้ของไม่แท้ไหมนะคะ ล็อตหน้าก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ อ๋อ เรามีแจกของนะ นี่นะคะ ของที่เราแจกนะก็จะเป็นปังเนยสดปลอมๆนะ นิ่ม slow นะคะ ขนาดเท่ากันกับอันนี้เลย อาจจะใหญ่กว่าหรือเล็กกว่าก็ไม่แน่ใจนะคะ นิ่ม slow นะ บีบแค่เบาๆเท่านั้น นี่นะคะ บีบเบาๆนะ ถ้าบีบแรงๆล่ะ โอ้โห slow มากนะคะ มีสายห้อยนะคะ เป็นหน้าบอมๆติดมาแล้วนะ ก็คือครบ 200 Subscribe นะคะ เราจะแจกนะ ก็คือกดติดตามแล้วก็เม้นไว้ใต้คลิปไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เม้นอายุ เม้นชื่อไว้ แล้วก็รู้สึกยังไงกับ channel นี้นะคะ แล้วก็เม้น ID Line ไว้นะ เดี๋ยวเราจะ add กลับไปประกาศผลตอน 200 Subscribe นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ